ผ่านการทำใจมาเกือบปีนะคะ เพราะว่าธุรกิจไม่เติบโตและมีสิทธิ์ขาดทุนได้เลยนะคะ จากโพสต์ของคนเพียงคนเดียวค่ะ ที่นำเอารูปถ่ายอุปกรณ์ดำน้ำจากธุรกิจที่สายป่านอภิญญานักแสดงสาวเป็นผู้นำเข้า เอาไปโพสต์ทางลบนะคะทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงและธุรกิจค่ะ สายป่านบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรอคู่กรณีติดต่อมาทุกวันเพื่อเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยกัน แต่สุดท้ายก็มาถึงขั้นตอนที่ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องครั้งแรก จากกรณียื่นฟ้องหมิ่นประมาท เรียกค่าเสียหายเป็นเงิน ห้า ล้านบาทค่ะ คู่กรณีเป็นครูสอนดำน้ำนะคะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาเอง ส่วนนักแสดงสาวเข้ามาตามนัดศาลพร้อมกับหลักฐานยื่นให้ศาลพิจารณาประทับรับคำฟ้อง และใช้เวลาไต่สวนสายป่านคนเดียวเป็นเวลา สาม ชั่วโมงค่ะ จากสิ่งที่ชอบต่อยอดเป็นธุรกิจแล้วเกิดปัญหาแบบนี้ เราลองไปฟังความคืบหน้าจากเสียงของสายป่านกันหน่อยนะคะ ยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าฟ้องให้เป็นตัวอย่าง และจำเป็นต้องรักษาชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือเพื่อกอบกู้ธุรกิจคืนมาค่ะ
ค่อนข้างจะ เอ่อ เรียกว่ามีใจเมตตานะ
คือปั่น
จริงๆถ้าถามผมอะ
ปั่นปั่นมองตรงเนี้ยค่ะห้าล้านคือมันเป็นมันเป็นราคาที่ ถ้าเทียบกับความเสียหายจริงๆอะปั่นรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่เออมันมัน make sense มันไม่ได้แบบ
ค่ะ
เยอะแบบน่าเกลียดอะไรขนาดนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเทียบกับความเสียหายที่ปั่นเสียไปอะนะคะ
เออ ๆ
อืมก็
แต่อย่างตัวเขา อย่างอย่างฝั่งทนายเขามีการ
นั่นแหละค่ะ
มีการแย้งเรื่องนี้บ้างไหมคะ เรื่องเงิน เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็พูดลักษณะเหมือนเราไม่ได้เสียหายนะ แต่ว่าเราก็มีเอกสารบางส่วนที่ให้ดูอย่างเช่นว่า ตรงนี้ก็พอพูดได้ว่ามีหลักฐานที่เป็นลักษณะเหมือนกรุ๊ปไบล์
อืม
แล้วยกเลิกเกือบล้านอย่างเงี้ย
อา
มันเยอะนะ
อา
เราส่งแค่บางส่วนเอง เขาก็ได้เห็นแล้วอะไรแล้ว จริงคือโอ้โหมันมีมากกว่านี้ถ้าเขาเห็นแล้วผมว่าเขาน่าจะตกใจอ่ะถ้าเกิดว่ารับฟ้องอะไร
อ๋อ หลักฐาน หลักฐาน
หลังจากไต่สวนรอบแรกแล้วก็ยังไม่เคลียร์ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าท่าทีของอีกฝ่ายยังไม่ได้แสดงเจตนาจะรับผิด ทำให้นักแสดงสาวเตรียมตัวสำหรับการไต่สวนมูลฟ้องอีกครั้ง วันที่ สิบหก มิถุนายนนี้กับพยานอีกปากค่ะ